สวัสดีครับ เรามาเจอกับช่องตังๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เช้าวันนี้ เช้าวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับผมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้พ่อตังๆก็ มา เจอกันอีกตามเคยนะครับผมวันนี้จะ พ่อตังๆจะ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผมใส่หมูสับนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเคี่ยวพริกนะครับผม พ่อตังๆจะใช้กระเทียม ห้ากลีบนะครับผมพริกเม็ดสี่เม็ดนะครับพริกแดง แล้วก็เคี่ยว แล้วก็เอาหมู มาคั่ว ก่อนนะครับผม ลำดับต่อไปแล้วก็จะเติม ใส่ผักบุ้งนะครับผม แล้วก็เติมไฟสักนิดนึง ของพ่อตังๆจะไม่มีไฟแดงนะครับผม พ่อตังๆจะเป็นคนที่กลัวไฟนะครับ ตูดกระทะมันลื่นนะครับ เราก็เติมไฟได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องเทศแล้วก็จะมี ซอสปรุง รสฝาเขียวนะครับผม ก็ใส่ไม่เยอะนะครับประมาณ ช้อน นิดๆช้อนโต๊ะนิดๆนะครับผม สำหรับต่อไปก็พ่อตังๆจะใช้ซีอิ๊วขาวสูตรเจนะครับ ก็ประมาณช้อนหนึ่งเหมือนกันครับประมาณช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามไปด้วย ผงปรุงรสนะครับผม ประมาณไม่ถึง ครึ่งช้อนตวงนะครับผม แล้วตามไปด้วยน้ำปลานะครับ พ่อตังๆจะไม่ใช้น้ำปลาน้ำปลาเยอะ พ่อตังๆจะไม่ใส่น้ำนะครับผมอันนี้คือผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งไฟไม่แดงนะครับ พ่อตังๆเป็นคนกลัวกลัวไฟ เดี๋ยวเรามารอชมหน้าตาว่าผัดผักบุ้งหมูสับของสูตรพ่อตังๆจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับผมรอสักครู่นะครับ ผัดผักบุ้งหมูสับสูตรพ่อตังๆก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมแล้วเรามาชมหน้าตากันครับ นี่ครับ
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊านั่นมันคืออะไร
มันคือผัดผักบุ้งครับผม
ป๊าป๊าอันนี้มันคืออะไร
นี่ครับ ร้อนๆครับ ผัดผักบุ้งหมูสับสูตรพ่อตังๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันไปยาวๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ พ่อตังๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม